สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะทุกคนที่เราจะไปออกล่าผู้ชายกันค่ะ โอ้ไม่ใช่นะคะ ไปตลาดกันค่ะทุกคน คนอะไรมีสี่หูนะคะ โอ้โห ไปกับน้องที่ขับรถพอกำกานะคะ ก็จะไปถึงฝั่งฝันไหมก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไกลเติบนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละชีวิตประจำวันของอุ๋มซ่านะคะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า โอ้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 มันหวาดเสียวไปตลอดทั้งทางเลยค่ะ โอ้โห น้องเรานี่ก็ซิ่งขนาดเลยนะคะ ทุกคน แบบนี่นี่ย่าย่าโอ้หลีกแม่หลีกหลีกไม่หลีกนะคะ โอ้โห คนจีนนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่หลีกให้เลยนะคะ ทุกคน เราต้องเป็นคนหลีกเขานะคะ เติมน้ำมันก่อนนะคะเนาะ ถ้างั้นก็จะไปไม่ถึงฝันนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำมันเบิดค่ะ ลูกน้องบอกเติมก่อนเติมก่อน แต่สันสิย่างกลับเด้เขาว่าจั่งซี้นะคะเนาะ ก็เลยต้องเติมนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราก็มาพบกับขบวนอะไรเอ่ย สีแดงส่งข้าวนะคะ โอ้โห เขาก็เริ่มพัฒนาแล้วนะคะ ทุกคน บ้านเขาก็เป็นชื่ออะไรนะ เบ้าอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยจะเลี้ยวเข้าตลาดนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วค่ะ อยู่ในโซนตลาดแล้วนะคะ ทุกคน เบิ่งเอานะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคน เรามาซื้อปลาคอใหญ่กันค่ะนะคะ สิ่งที่เราชอบนะคะ ทุกคนคือปลาคอใหญ่นี่แหละค่ะ เอาหนึ่งตัวค่ะ เอาหนึ่งตัว บองบองนะคะ เอาหนึ่งตัวนะคะ บองแปลว่าพี่นะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะซื้อปลาทับทิมต่อนะคะ ทุกคนค่ะ มีตัวใหญ่ซ้ำนี่บ่ แม่ค้าบอกว่าจะซื้อหรือจะซื้อค่ะ ไม่ซื้อก็ไปเลยค่ะ นะคะ เราก็แค่อยากได้ตัวที่มันพอดีกับที่เราต้องการนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยสาวสำน้อยนี่ก็บอกว่าเอาปลาซิวบ่ปลาซิวก็ได้นะคะเนาะ เป็นคนใจ โอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไปอันนี้เส้นทางเส้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเส้นทางที่หวาดเสียวมากๆ ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยจะอย่าเสียวนำข่อยเด้อมาหันกะหามาเบิดละค่ะ ทุกคนค่ะ ขาเอาไว้เด้อลูกน้องเด้อค่ะเนาะ เก็บขาลูกพี่ไว้ด้วยนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูเขาขับแล้ว โอ้ยตำดากเขา <laughs> นี่นะคะ โอ้ถึงจุดหมายนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะมาซื้อผักกันค่ะ จะไปในโซนตลาดนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า นี่ลูกน้องก็ถ่ายให้นะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ่ายเบิ้งเบิ้งเบิ้งหันไปเบิ้งให้มันเบิดนี่นะคะมันก็จะเป็นการสั่งผักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมานะคะ ก็จะถามมีใหญ่แค่นี้หรอ อ๋อ ใหญ่ไม่พอ เอาใหญ่อีก มีไหม ไม่มีไม่เอา เนี่ยเนี่ยลื้อของเขาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่จ้ะ ไม่ใหญ่ใช่ไหมไม่ใหญ่ไม่เอาค่ะ มีการซื้อของนะคะ เราต้องเลือกวัตถุดิบให้แบบดีๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะกินได้อร่อยนะคะ ทุกคน เหี่ยวๆเราก็ไม่เอานะคะ นี่นี่แบบนี้มีใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ไม่เอา โอเค ไปก่อนนะคะ นี่เลยจ้าของใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ต่อไปนะคะ เราก็จะซื้อเนื้อต่อนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห มาเจอเนื้อแบบติดมันแบบน่าอร่อยมาก ถ้าย่างไปกับแกล้มนะคะ คือสิแซ่บขนาดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาบ่เนาะอันใดงาม อันใดงาม อู้หลายใจมากเลยค่ะ ไม่มีอันไหนสวยเลยค่ะอุ้ยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา เออเออเออเอาไหมเอาแค่นี้แหละค่ะ เอานิดเดียว <laughs> เอานิดเดียวค่ะ อันนั้นอะไร เออ เออ เราก็เดินไปต่อนะคะ ไปกันเลย ไปซื้อของต่อนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะสั่งไว้นะคะ โอ้โห นี่เลยจ้า โซนนะคะ อาหารสดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดินเดินเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่เลยจ้ามาเจอปลาแดงทรายใช่ไหมทุกคนค่ะ ปลาอะไรเอ่ยนะคะ ปลาแดงน่าจะปลาแดงทรายนะคะ ทุกคนค่ะ ถามเฉยๆนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่สวยค่ะ โอ้โห มาต่อที่กุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ กุ้ง นี่เลยจ้า เราก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห ลูกน้องก็กวนนะคะ กวนนะกวนมากเลย <laughs> เอาตัวบอกว่าเอาตัวใหญ่มันไปเอาหัวกุ้งหัวโตมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ นี่เลยจ้า เราก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้วัตถุดิบที่น่ากินนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าเขาชอบตัวใหญ่เราก็จะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆ เราก็ไม่เอานะคะ เอาส่ำนิ้วโป้ห้ามเอาส่ำนิ้วก้อยนะคะเถ้าแก่บอก ต้องจัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาที่ โอ้โห น้องขาใหญ่ตีนใหญ่นะคะ ร่างกายต้องการตีนนะคะ ทุกคนค่ะ เลือกเอาสวยๆเด้ออีหล่าเด้อ น้องบอกชอบใหญ่ๆเลยจ้า คุณนะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อย โอ้
โอ้ย
มาแล้วจ้าน้องแมวเหมียวของเรานะคะ เริ่มจะหมดแรงไงอยากกินน้ำค่ะ เราก็จัดให้นะคะ โอเค ซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะหมึกซ่าก็มาเอาหนวดหมึกค่ะยาวๆนี่เลยจ้า จัดไปนะคะ กลับมาเอาเนื้อเหมือนเดิมนะคะ เอาเนื้อเสร็จกลับไปเอาผักนะคะ ที่ซื้อไว้นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยวันนี้ไปเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่หลายๆสิ่งหลายอย่าง เราไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิดนะคะ เราเดินจนขาลากหมดแล้วนะคะ อันนี้แค่ตัดมาให้ทุกคนดูนะคะ เรียบร้อยผู้หนาได้ถุงบอกไงเอาผสมกันไปเลยนะคะเนาะเรียบร้อย <laughs> ลืมอีกแล้วนะคะ ลืมของขับรถกลับมาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะลืมเต้าหู้ค่ะอ้าวจ่ายไปนะคะ ใส่ถุงเร็วๆเร็วๆแม่ค้านี่นะคะ เออแม่ค้าบอกขอบคุณองคุณนะคะอ้าวบ่ทอนเงินให้ข่อยตีข่อยทวงเอาเนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะข่อยเห็นว่าข่อยก็จำราคาได้เบิดเนาะค่ะเนาะโอ้แวะซื้อทองจักบาทกันนะ โอ้ย แต่เงินในกระเป๋าไม่มีนะคะทุกคน พุ้นนะ แวะอีก แวะ แวะ โอ้โห ว่าจะแวะแล้วนะคะ เกรงใจนะคะ เกรงใจลูกน้องรอนานนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย หาทางออกบ่พ้อทุกคนค่ะ เส้นทางลึกลับมากเลยค่ะ ลูกน้องบ่ได้มานำนะคะเนาะ หลงทางค่ะ โอ้ย เดินออก โอเค เรียบร้อยนะคะ ขับต่อนะคะ เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านกันค่ะทุกคน ไปเลยจ้า ลูกน้องก็สิพาซิ่งอีกนะคะ ผจญภัยในการเดินทางนี่หวาดเสียวขนาดเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า ก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าเส้นทางเขมรนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ บรรยากาศ ถึงแล้วค่ะ โอ้ย หากินหัว เกือบบ่ฮอดนะคะเนาะ โอ้ย เสียวไปเบิดทางเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ถึงแล้ว มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ละจ้า บ๊ายบาย